เลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวโค้ชจะสรุปไลฟ์นะคะ ใครที่จะไปนอนไปนอนได้เลยนะคะ ช่วงเวลาต่อจากนี้ขออนุญาตนะคะ ขายคอร์สเรียนนิดนึงนะคะ ขออนุญาตขายคอร์สเรียนนะคะ ถ้าใครอยากฟังฟังได้ ใครไม่อยากฟังไปนอนได้เลยนะคะเนื้อหาหมดแล้ว เพราะเดี๋ยวโค้ชจะอธิบายคอร์สเรียนโค้ชนิดนึงค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะสรุปไลฟ์ทั้งหมดอีกหนึ่งรอบแบบกระชับเพื่อเป็นวิดีโอให้คุณเรียนในวันต่อๆไปนะคะ coachrapat มีคอร์สภาษาอังกฤษตอนนี้ที่เปิดรับอยู่2คอร์สค่ะ คอร์สแรกคือภาษาอังกฤษพื้นฐานระดับที่1นะคะ English Level 1นะคะ ใครที่รู้สึกว่าไม่มีพื้นฐานอ่อนนะคะ อยากเริ่มต้นใหม่ เราสอนแต่ ABC เลยค่ะ สอนแต่ประโยคประธานกริยากรรมแบบนี้เลยค่ะ จบคอร์สเนี้ยคุณจะได้ความเข้าใจพื้นฐานภาษาอังกฤษทั้งหมดจริง ๆนะคะ คุณจบคอร์สเนี้ยคุณสามารถจบเนื้อหาถึง present simple tense แล้วคุณก็สามารถแต่งประโยคในการสื่อสารในชีวิตประจำวันได้ คุณจะเข้าใจโครงสร้างของมันเพราะเราสอนความเข้าใจ ถ้าคุณรู้สึกว่าราคาลงทะเบียน 599 บาทไม่ได้แพงเกินไป และคุณอยากจะได้ทักษะใหม่นี้นะคะ ก็ชวนมาเรียนด้วยกันนะคะ ไปที่ด้านมุมซ้ายมือของ coachrapat นะคะ ด้านบนจิ้มไปด้านหน้า bio TikTok นะคะ มี LINE ID นะคะ @coachrapat ปิดเข้ามานะคะส่วนถ้าพิมพ์มาว่าสนใจคอร์สภาษาอังกฤษพื้นฐานเลเวล1นะคะ 599 บาท เป็นรูปแบบวิดีโอ แปลว่าคุณทำงานประจำยุ่งหรือว่าเรียนหนังสือหรืออะไรเงี้ย คุณสามารถเรียนตอนไหนก็ได้ ไม่มีหมดอายุนะคะ การันตีด้วยนักเรียนที่ลงเรียนมาแล้ว100กว่าคนนะคะสำหรับคอร์สนี้นะ อีกคอร์สหนึ่งเป็นคอร์สใหม่ค่ะ ชื่อว่าภาษาอังกฤษ 1,000 ประโยคนะคะ 1000 English Sentences in Daily Life นะคะ เป็นคอร์สที่กำลังทยอยลงบทเรียนไปเรื่อยๆนะคะ มีเนื้อหาภาษาอังกฤษ 1,000 ประโยคในชีวิตประจำวันนะคะ อันนี้จะเป็นรวบรวมบทสนทนาต่างๆ ราคาก็ 599 บาทเหมือนกันนะคะ ใครสนใจไม่ว่าจะเป็นคอร์สไหนก็ไปที่ด้านหน้า bio TikTok แล้วก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ถ้าคุณไม่สะดวกกดติดตามไว้ค่ะ มีสอนฟรีทุกๆวันเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาดูไลฟ์นะคะ เอาละค่ะ ช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ โค้ชจะทำการสรุปไลฟ์ค่ะ นี่คือการสรุปไลฟ์ของวันนี้นะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามายังไม่ได้เรียนอะไรเลยเดี๋ยวเรียนไปด้วยกันได้เลยนะคะ ไลฟ์ของวันนี้นะคะ หัวข้อเป็น WH นะคะ WH question คือการแต่งประโยคคำถามโดยการคำขึ้นต้นโดยใช้ W กับ H นะคะ ตัวแรกของวันนี้นะคะ สีแดงคือคำว่า when when แปลว่าเมื่อไหร่ when แปลว่าเมื่อไหร่นะคะ ตัวอย่างนะคะ โครงสร้างประโยควันนี้เป็น present simple tense หมดเลยนะคะ When do you wake up? When do you wake up? เมื่อไหร่ที่คุณตื่นนอนนะคะ B บอกว่า I wake up at 7 o'clock. I wake up at 7 o'clock. ฉันตื่นนอนตอนทุ่มหนึ่ง ไม่ใช่โค้ชพูดผิด <laughs> I wake up at 7 o'clock ฉันตื่นนอนตอน7โมงเช้านะคะ ฉันตื่นนอนตอน7โมงเช้านะคะ ทีนี้เสริมนิดหนึ่งนะคะ คุณอาจจะเคยได้ยินคำว่า wake up ที่แปลว่าตื่นนอน แล้วคุณอาจจะเคยได้ยินคำว่า get up ที่แปลว่าตื่นนอน แล้วตอนเป็นวิดีโอเนี่ยเขาจะ pop up คำศัพท์ขึ้นมาเลยค่ะ wake up คำแรกเป็นการตื่นนอน ตื่นนอนเหมือนคุณรู้สึกตัวแล้วคุณก็ตื่นนอนขึ้นมานะคะ รู้สึกตัวเหมือนอยู่บนเตียงอยู่บนเตียงอยู่ แต่เมื่อไรก็ตามแต่ที่คุณใช้คำว่า get up ที่แปลว่าตื่นนอน ณ เวลานั้นคือคุณตื่นขึ้นมาแล้ว แต่คำว่า get up คือการลุกจากที่นอน ลุกไปห้องน้ำลุกไปแต่งตัว ลุกไปแปรงฟัน นี่คือ get up แต่ถ้า wake up คือตื่นอะแต่ยังนอนเล่นอยู่บนเตียง Get นะคะ wake up กับ get up แปลว่าตื่นนอน แต่ถ้า wake up ยังนอนอยู่บนเตียง แต่ถ้า get up คุณลุกจากเตียงไปแล้วนะคะ เช่นกันกับเวลาเมื่อกี้นะคะที่โค้ชพูดผิดนะคะ 7 o'clock นะคะ คือ7โมงนะคะ7โมง เราจะใช้ o'clock กับเวลาที่มันเป็น 0 0 0 0 0 นะ 700 800 900 อะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นพวกนาทีเราใช้ o'clock ไม่ได้นะคะ นี่คืออันแรกนะคะ ที่โค้ชสรุปไลฟ์นะ อันที่สองค่ะ When do you go to bed นะคะ go to bed ก็เป็นอีกคำหนึ่งที่แปลว่าเข้านอนนะคะ go to bed ก็คือเข้านอนนะ เมื่อไหร่ที่คุณเข้านอนนะ go to bed นะคะเขาจะชอบใช้ลักษณะ go to bed นะครับเป็นประจำเลยนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณเข้านอน When do you go to bed? I go to bed at 10 p.m. I go to bed at 10 p.m. ฉันเข้านอนตอน4ทุ่ม นี่ความแตกต่างนะข้างหลังนะคะคุณจะเห็นคำว่า AM กับ PM ถูกไหมคะ AM เราจะใช้บอกเวลาตัวเลข1ถึง12 แต่เราจะกำกับด้วย AM กับ PM AM เนี่ยจะนับตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงเที่ยงวัน PM ก็คือประมาณหลังเที่ยงวันจนถึงเที่ยงคืนนะคะ เพราะฉะนั้นหลังเที่ยงวันใช่ไหม10นะคุณก็นับถ้าสมมติว่า1 PM ก็เท่ากับบ่ายโมง2 PM ก็เท่ากับบ่าย2 3 PM ก็เท่ากับบ่าย3แล้วคุณนับวนมาปุ๊บจนถึง10 10 PM ก็เท่ากับ4ทุ่มนะคะ เพราะฉะนั้น When do you go to bed เมื่อไหร่ที่คุณเข้านอน I go to bed at 10 p.m. ฉันเข้านอนตอน4ทุ่มนั่นเองนะคะอ่ะนะหวังว่าน่าจะเข้าใจนะคะถ้าชอบก็กดมาเรียนนะ ถ้าใครยังเรียนคลิปนี้ไม่จบ กดบันทึกไว้ก่อนทางมุมขวาแล้วว่างแล้วมาเรียน หาสมุดสักเล่มหนึ่งกว่าจะถึงสิ้นปีนี้ เชื่อมั่นว่าคุณจะได้หนังสือเรียนภาษาอังกฤษของตัวเองคนละหนึ่งเล่มถ้าคุณกดติดตามช่องโค้ชถ้าคุณขยันอยากเรียนสองภาษา ก็ซื้ออีกเล่มหนึ่งสมุดปกแข็งเล่มละ25บาท คุณซื้อมาเลยเล่มหนึ่งเรียนภาษาอังกฤษอีกเล่มหนึ่ง25บาทเรียนภาษาเยอรมันจดไปเรื่อยๆนะคะ นั่นเองนะคะฟรีนะมีเนื้อหาฟรีทุกวันอยู่แล้วนะคะคอร์สก็มีจริงจังแล้วแต่คนจะลงนะ ต่อไปค่ะสไลด์นี้ค่ะสีขาวบอกว่า When do you have lunch? When do you have lunch? เมื่อไหร่ที่คุณทานอาหารกลางวัน I have lunch at noon. I have lunch at noon สีเหลือง ฉันทานอาหารกลางวันตอนเที่ยงนะคะ at noon คือตอนเที่ยงนะคะมื้ออาหารนะคะปกติคุณอาจจะเคยเรียนรู้ว่า have แปลว่ามีถูกต้อง แต่ถ้าคุณใช้ทานอาหาร have breakfast, have lunch, have dinner มันแปลว่าทานอาหารได้นะ โอเคนะคะ หรือคุณอาจใช้ eat ก็ได้ แต่ว่า have lunch ก็จะเขาก็ใช้กันนะคะ ทีนี้ at noon นะคะ at noon คือตอนเที่ยงนะ สีเหลืองคือเที่ยงตรง โอเคนะ When do you have lunch? เมื่อไหร่ที่คุณทานอาหารเที่ยง I have lunch at noon. ฉันทานอาหารเที่ยงอาหารกลางวัน ขอโทษค่ะพูดผิด When do you have lunch? เมื่อไหร่ที่คุณทานอาหารกลางวัน แปลว่าอาหารกลางวันดีกว่า I have lunch at noon. ฉันทานอาหารกลางวันตอนเที่ยงนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ สุดท้ายค่ะ สีขาวเหมือนเดิมค่ะ When do you have dinner? When do you have dinner? เมื่อไหร่ที่คุณทานอาหารเย็น เมื่อไหร่ที่คุณทานอาหารเย็น I have dinner at 7 p.m. I have dinner at 7 p.m. ฉันทานอาหารเย็นตอน 7 p.m. ได้ไหม ถ้าทวนจากเมื่อกี้ที่อธิบายไป AM คือเที่ยงอะไร เที่ยงคืนถึงเที่ยงวัน PM คืออะไร เที่ยงวันจนถึงเที่ยงคืนนะคะ I have dinner at 7 p.m. คือฉันทานอาหารเย็นตอนทุ่มหนึ่ง <laughs> โอ้ทานอาหารเย็นตอนทุ่มหนึ่งนะคะบางทีเขาก็สตันนะคะ โอเคนะคะ ประมาณนี้ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ โอ้ Hi, Mr. Ivan. Thank you for your comment. My point, maybe you will teach me it. <laughs> Sorry, <laughs> sorry. I make this channel for Thai people. I really want to teach Thai people to speak English. Yeah. โอเคนะคะเอาละค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มาดูไลฟ์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันในครั้งต่อๆไปนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ เราเจอกันนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจคอร์สเรียนนะคะ ก็ไปที่ด้านหน้าโปรไฟล์นะคะ แล้วก็จิ้มตรงลิงก์ bio ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ